พันธสัญญาในรากศัพท์ภาษาฮีบรูหมายถึงการตัด ดังนั้นก็เลยใช้วิธีการเข้าสุหนัตคือการตัดหนังหุ้มปลายออก ทำไมต้องเป็นอวัยวะส่วนนั้น ก็เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ สืบเชื้อสายพงศ์พันธุ์ บุตรแห่งพันธสัญญา เช่น บุตรแห่งพันธสัญญาก็คืออิสอัค ไล่ไปจนถึงพระเยซูคริสต์ กาลาเทีย 3:29 และท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านทั้งหลายก็เป็นเชื้อสายของอับราฮัมและเป็นทายาทตามพระสัญญานั้น หลักการเบื้องหลัง การเข้าสุหนัตแสดงออกถึงการเชื่อฟังอย่างสิ้นเชิง ต่อคำสั่งของพระเจ้า ปัจจุบันผู้เชื่อเราเข้าสุหนัตทางใจ เข้าสุหนัตในพระคริสต์ การขริบส่วนนั้นออกแสดงถึงการทิ้งตัวเก่า ตัดธรรมชาติบาปเนื้อหนังเก่าออก เพื่อชำระชีวิตให้บริสุทธิ์ โคโลสี 2 ข้อ 11 ในพระองค์นั้นพวกท่านก็ได้รับการเข้าสุหนัตเช่นกัน ด้วยการเข้าสุหนัตที่ไม่ได้กระทำด้วยมือมนุษย์ โดยที่พวกท่านได้ถอดทิ้งกายแห่งบาปทั้งหลายของเนื้อหนังเสีย โดยการเข้าสุหนัตของพระคริสต์